สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการฟังเพลงใน YouTube แบบปิดหน้าจอนะครับ โดยไม่ต้องสมัคร YouTube Premium นะครับ มาดูง่ายๆนะครับ อ่ะเริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องไปเข้าที่ Firefox นะครับ ไปโหลดแอป Firefox นะครับใน App Store นะครับ อ่ะทีนี้บางคนถามว่า Safari ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า YouTube เขาอัปเดตใหม่นะครับ Safari ก็เลยใช้วิธีนี้ไม่ได้ ต้องใช้ Firefox นะครับ ถ้าใครโหลดไม่เป็นนะครับ F I R E นะครับ Firefox อันแรกนี้นะครับปึ๊บอยู่ตรงนี้นะครับก็โหลดมา ทีนี้ก็เข้าไปเว็บ YouTube นะครับ ให้ท่านไปกดตรงสามเหลี่ยมข้างบนนี้ เอ้ยไม่ใช่สามจุดข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ขอไซส์สำหรับเดสก์ท็อปปึ๊บ อ่ะทีนี้เราก็เลือกเพลงที่เราต้องการฟังนะครับอ่ะเช่นผมจะฟังอันนี้ ก็กดเล่นปุ๊บ อ่าทีนี้เราก็กดที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ
終点
อ่าขอลดเสียงนะครับ
東京です。
ปุ๊บ
นานเท่าไหร่แล้วนะที่เราไม่ได้กลับมาเกาะภูเขาไฟฟูจิ
อ่า แค่นี้ก็ได้เรียบร้อย
คิดถึงนายจัง
นะครับ ทีนี้เราจะเล่นแอปอะไรก็ได้นะครับ
เราขออนุญาตเอาเธอเป็นนางเอกอีกเรื่องนะ
อันนี้ยัง
หลายเรื่องแล้ว
สมมติจะเล่น Facebook
แอบเกรงใจนะเนี่ย
ปุ๊บ อ่าก็สามารถ
เกรงใจก็เปลี่ยนบ้างไหม
เล่นได้หรือสามารถย่อขยายได้นะครับ
เบื่อเหมือนกัน พอไหมนางเอกขี้เหงาเนี่ย
อ่าแล้วก็วิธีปิดหน้าจอ
introvert เก่ง
ให้ปิดก่อนหนึ่งครั้งปุ๊บเสียงมันจะเงียบไปนะครับ ก็ให้เปิดอีกรอบหนึ่งอ่ากดปุ่ม power นะครับ แล้วก็กดเล่นปุ๊บ
นี่นะ
แล้วก็ปิดใหม่
กิ๊กกันนะ
อ่าเสียงจะยังอยู่นะครับ
รักกันนะ
โอเค เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ